สร้างความเสียใจครับท่านผู้ชมที่เคารพ
ดูหรือดูทำได้ ไอ้ ควันเมือง เพชรดารูปหล่อเจ้าก่อเรื่อง ไอ้ควันเมืองทรยศ กบฏ ใจ
และสำหรับจากนี้ จะพาพี่น้อง ชมการไร่รำระบำม้า จากพระเอกผู้นำทีมงาน พระเอกศรรามเนกลาภหรือว่าลูกท่าเรือ ทายาทของพระเอกมนรักนางเอกดวงแก้ว คืนนี้รับบทเป็นยุพราชม้าทอง อย่าลืมครับพี่น้อง รายการทีวีของศรราม เดือนกุมภานะครับ วันที่สามครับรายการปลดหนี้ ทางช่องเจ็ดหลังจากมวยไทยเจ็ดสีจบครับพี่น้อง ดูที่ว่าพระเอกศรรามของเรา จะไปช่วยพี่น้องจังหวัดไหนนะครับปลดหนี้อำเภอไหนตำบลไหนหมู่บ้านไหนครับพี่น้อง ต้องติดตามชมกันแล้ว รายการทีวีครับพี่น้อง และสำหรับคืนวันนี้ก็จะขอกราบขอบคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าอาวาสวัดสุนทริการาม คลองสิบสองอำเภอหนองเสือ จังหวัดปทุมนะครับที่เกี่ยวกับทีมงานศรรามน้ำเพชรมาแสดงเป็นคืนที่สองนะครับ รายงานวัดพรุ่งนี้ยังมีหนึ่งคืนสามโมงเย็นครับมีการเททองหล่อพระพี่น้องก็อย่าลืมมาร่วมทำบุญครับมาเททองที่วัดสุนของเรานะครับวันพรุ่งนี้ ก็จะได้พบกับทีมงานลิเก ของลูกกบเสียงหวานนะครับ จะหวานหรือไม่หวานตรงนี้พี่น้องมาชมกันแต่วันนี้ แม่ครัววัดเจริญบุญยำกบให้กินแล้วครับ ขอบคุณนะครับสำหรับทางด้านแม่ครัว วัดเจริญบุญครับมีผัดหนู โอ้มีหลายๆอย่างครับทั้งหวานทั้งคาว เดี๋ยววัดเจริญบุญปีหน้าหกสามครับ สี่ห้าเมษายนนะครับติดต่อไว้แล้ว แต่ราคาเราก็ต้องขึ้นไปครับเพราะปีหน้า เหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไรครับพี่น้อง ชมการแสดงกันไปเรื่อยๆนะครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังนะครับชมทีมงานของศรรามน้ำเพชรในคืนวันนี้ มีแต่ความสุขมีความสนุกให้พี่น้อง ครอบครัวศรรามน้ำเพชรก็ทำบุญกันอยู่ตลอดครับ นี่ครับคืนนี้ก็ร่วมทำบุญอีก สองพัน บาทนะครับพี่น้องทางวัดก็ได้รับกันไปแล้ว ดูสิว่าราชบุตรขวัญชัย ที่อยู่ในร่างของม้าทอง จะกลับมาเป็นมนุษย์ได้หรือไม่ครับพี่น้อง หาชมกันได้ยากนะครับที่ จะได้เห็นพระเอกลิเกไล่ลำระบำม้าหัวแบบนี้ครับมีแต่เต้นม้าแผงควงทวนควงดาบนี่ครับดูความสามารถของพระเอกเรา อย่าลืมครับคืนวันที่ ยี่สิบห้ามกราคมที่จะถึงนี้ครับวัดศรีสโมสรคลองเจ็ด ตำบลบึงบอนอำเภอหนองเสือประทุมพบกับศรรามน้ำเพชร และคืนวันพรุ่งนี้ครับพี่น้องชาวอำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเทรา พบกันที่วัดแสนภูดาบนะครับจากทีมงานศรรามน้ำเพชร และพี่น้องอยุธยาครับคืนวันที่สิบสี่ งานคล้ายวันเกิดท่านประธานดิ่งนี่ครับคลองสวนพลู เลยวัดพนัญเชิงไปหน่อยครับพี่น้อง พบกับทีมงานศรรามน้ำเพชร และสิบห้า สิบหกวัดหลวงพ่อมุ้ยครับ ดอนไร่สามชุกสุพรรณ พี่น้องสนใจเดือนพฤษภามิถุนา เหลือวันว่างไม่กี่คืนแล้วครับพี่น้อง และแล้ว ร่างมาก็รก